สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน เข้าตะป่าหลายบัดที่นี่อยากกินตำบักหุ่งกับเพี้ยนเพี้ยนพี่น้องเพี้ยนลักเพี้ยนเลิกมา แกงไก่หรืออ่อมไก่หรือขัวไก่บอกบ่ถืก อันนี้ไก่ทอดจ้าปีกไก่ทอดมามาตำบักหุ่งก็มีตำบักหุ่งน้ำหลายแข้งบ่ได้พี่น้องจ้า แล้วก็ยกคะแนนเบิ่ง อิหยังก็อันขัวกุ้งขัวกุ้งฝอยพี่น้องมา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 กินนำกัน <coughs> คือเป็นไอไอเนาะบัดนี้
กินบ่ได้ได้ขัวกุ้ง
นี่เรา
ขนาด อืม กรอบสนั่นโลกา
แซ่บ
ขอบไหม
อืม
เอาจิ้มลาบได้ลาบลาบ
นี่บ่ใช่ลาบบ่
เห็นไหม
นี่นี่นี่ของลาบ อันนี้ original
พยานเพิ่นบ่พยานเพิ่นบ่กูแชทเพิ่น
ทอดผงลาบ อันล่องไงพากันล่องสุดอยาก ไก่ทอดผงลาบพะนาวา
เป็นไง
แซ่บบ่
จะกินลาบป่ะ
คือบ่
ไม่กินลาบนิดนึง เดี๋ยวกินนี่ลองเบิ่งอันนี้กัน มันก็พอเป็นกัน แซ่บซ้ำกันล่ะ
มีความแตกต่างบ่
อันนี้กินลาบ กินลาบพี่น้อง
มันก็ลาบนะ
แซ่บคือกัน ตำบักหุ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อใส่มือถ้าบ่ใส่มือก็สิใส่อย่างอื่นกินมันก็บ่แม่น นี่พี่น้อง ยาวคักตอนบักหุ่งมา
ท้องมาแล้วตอน
อืม อืมแซ่บ
แซ่บ ขึ้นไก่หยาบหยาบบ่ไก่
คันก้อยเฮ็ดน่ะหยาบ บ่ได้กินดอก
เบิ่งตอนบักหุ่งพี่น้องเอ้ยยาวไปฮอดขอนแก่นพุ่น
บ่ได้กินข้าวแต่วันอังคารนี่
ไปเฮ็ดหยังอยู่
ยังบ่อยาก
เป็นไอ้จ้อยเนาะ
กินอย่างอื่น
ตบท้ายกินอย่างอื่นมาสั่น กินอย่างอื่นก็แล้วแม่นบ่
แซ่บลืมผัวนัวลืมสู่พี่น้องเอ้ยมา
กินข้าวจ้ะ บ้านเพื่อนสาว
เอาใต้โต๊ะ และ
หืม
กระดาษใต้โต๊ะ
กระดาษใต้โต๊ะ
บ่บ่เอาวะ
กินมาวันอาทิตย์เนาะที่บ้านเพื่อนสาว
อิ่มแห้ง
มาวันจันทร์ก็มากินนั่น ที่ว่าย่างตับไก่มา
อืม
ยังย่างอยู่เลย
อืม
ไหวเป็นไง
แซ่บ
อืมครับ
แซ่บปะ
ปลาแดกของเจ้าเลยคือแซ่บนะ
ของพญาวิเชียรกับของอันยายอันบุญลำผสมกัน
ว่ะ ค่ะ
ก็อยากกินข้าว
แล้วก็ ผงชูรส
เห็นบ่ อืม เอา บ่ได้กินหรอกค่ะครับเดี๋ยวให้
บ่หัวดอก
ยัง
เซียนนั้นมื้อใดเสือมาให้ก็ลากก็โทรหาได้ป่ะ
ลืม
ก็ลืม
สิพาขับรถไปเอา แซ่บพี่น้อง กินคำใดก็ฮื้อคำนั้น
อืมครับ
แซ่บพุ่นล่ะ
มันก็เลยกะว่า เราจะกินข้าวคักๆมันก็บ่ได้กินข้าวมาใส่มือหรอก
อืม
ทางนี้ล้างท้องเลยแล้ว
อัน
หันหน้าแบบจะกินข้าว
บ่อยาก
กินแล้วรองน้ำ
หืม เป็นจังได
กินบ่ลงยำจนก็จังอัน
แข็งบ่
ข้าวบดบ่รู้กัน
อืม
กินขนมปัง กินพิซซ่าพุ่นน่ะ
เป็นฝรั่ง
ฝรั่ง
อืม
กำลังซ้อม เจ้าแล้วเจ้านายมีแต่ฝรั่งเนาะ
รัสลิด
เขาไปกินข้าวเหนียวเขาเลย
ไปกินข้าวเหนียวแล้วบ่ได้
เป็นไดกุ้งฝอย
แซ่บ
ครับ
สมมาจาก
เอาสอดสดเอาเด้อเอามือหยิบมันหลุด อื้อหือ
คุยเอา
ใส่ทุกสิ่งอย่างเลยไก่
ครับ
ล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีกไก่อันอยูแม็กซี่จะซื้อเด้อ
เป็นหยัง
ตัวน้อย
นี่ล่ะ
มันตัวน้อยบ่มีเนื้อบ่
อืม
ขนกระไร
บ่เคย
เอาไฟแช็กยาวๆแม่ที่ว่าต้องซื้ออยู่แม็กซี่ไหม จูดขน
เอาใส่แหนบด้วยถอนเอา
บ่อันนี้จูดเลย
ใจเอาบ่เฮา
อืม นี่จูดได้ค่ะ
ใส่แหนบถอน
จนเบิดแก๊ส
อืมบ่
<laughs> มันหลายถอนมาไหว
หลายคน
แซ่บ
บ้านพี่อยู่นี่น่ะโอเค
มาพี่น้องมา
น้ำพอดีมันตัวใหญ่
อืม อันพี่เรียนโลกเคิงบอก
มันมีหม่องกินพร้อม
ที่เห็นมันแค่ เคิงโลก
บ่ถึงซ้ำ
ที่ขีดปัจจัย
อืม
ที่ไปกรรมนะ
เอาไปทางไหนล่ะผัว
ฮะ มาลูกก่อน
มาให้แม่มา
ไปดูครับ
มาช่วย ลูกสาวเขากับมาอยู่เลย
กรอบ
ไปคอนเสิร์ต
เห็นไหม
ต้องซื้อตั้งแต่
ไปกับคอนเสิร์ตอันเออระบู
อืม
เขามีคนเลี้ยงลูกให้ตัว ไปนั่นน่ะ
อือหือกรอบกรอบ แถวแตกอีกแล้ว
อืม
อุ้ยจ้ะ
อืม
จะคนรู้หลายพอกูจะยินเสียงแล้ว
หมุนขวาแล้วบึง
ว้าว
ขวาให้มันเป็นไฟสีเขียวขึ้น แล้วก็บิด
ว่าในสายตัว
ขวา
มันไปใส่ได้ไหม
บอกไปได้แล้ว
ฮะ ฮัลโหล
ให้
ถามมันว่ามึงไปมึงกูบ่
หยุดบอก
ไปฮะขี่มาหาต้นทาง
เอาล่ะ
กินปะ แต่ยิ้มแห้งอะไรแขวแห้งร้อนเลย
อืม
แขวนั่งเป็นจอหมอพันธุ์เฮ็ดอยู่ เป็นจังได๋เป็นหมอคิวบ่บา
โดน ไปคอสตาร์ดขึ้นยังสเตฟาร์ม
อันไหนก็
นั่งไปคอสตาร์ดตัว
เหรอ
แขวหมอแขว
ถามได้หมอมึงเออมึงเป็นจังไดอะ อันนี้ขี่รถมาข้างหน้าแม่โอ้กูก็เจ็บคนกูแท้โอ๊ยมึงก็อย่าสิบ้าหรอก กูไปส่งมึงเฮียนมากูสิไปไม่กันเลย มึงก็ไปกินแป๊บเดียวมึงก็มามึงอย่าเว้ากันเลย มันก็บ่แป๊บเด้หั่นหรอกบ่เคยเรียนน้อยๆให้เจ้าหาแซ่บ
มันบอกไปเด็ดเอา ไปเด็ดเอากินบ่ทัน
ๆกินต้นน่ะแซ่บ
นี่ยังเหรอ
เครื่องเทศ
มันเจอเเหลืองๆน่ะ
นู่นหน่อยๆน้องซ้ำมันเปลือกหนา
มันหวานตัว
แต่อันอยู่บ้านเพิ่นสาวพี่แหม่ม นั่นยังแสบน้อยเหลืองสิว่ากอยข้างนอก นั่นน่ะแสบ
ตัวนี้กับอันทางมันแบบ
อืม น้อยเหลืองๆนั่นล่ะ
อืม
หอมพร้อม
คือหมักตีเลยที่แดง
เปิ้นเอาพันมาทางไหน
ๆยาวๆเพื่อนสาวเพิ่นที่อยู่อันเฮ็ดงานนำกันบ่
อืม
เอาให้นั่ง
อืม
เพื่อนนั่งเพื่อนนั่ง
เพิ่นสาวคลิปเนี่ย เพิ่นสาวคลิป
อืม แล้วจะไปขอเขามากินอยู่เนาะ
แซ่บ จะสิใส่มือจะสิใส่ช้อนพี่น้องใช่ไหม
คิ้วยาวขนาดช่วง
แล้วก็
คิ้วยาวค่ะบ่ทันได้เข้าป่าอยู่
เพื่อน
ฮะ
คือบ้านมื้ออื่น มื้ออื่นแดดดีอยู่ตัว
ลองตัว
จะไปเบิ่งแต่ว่าบ่ทันได้สุก แต่เขาก็เก็บมาแบบ
แต่เดือนพุ่นเด้แต่เก้าเดือนหน้าพุ่นเด้
ชมพูแดง เดือนสิงหาเนี่ยแหละกลางเดือน
เอามา
ตัวเก็บไปขายเดือนตุลา จุ่มอยู่โนราขายแสดงของหมอ
เท่าไหร่
350
ขายของคน
เก็บกับเมื่อยเลยเนาะ
ขายของคนมาเก็บคนขายหลายเดือน
ขายเพื่ออยากให้เพิ่นเอิก
มันบ่
เข้าสังคม
บอกแม่สังคมขาย
แซ่บพี่น้อง สิอิ่มคำใดก็แซ่บๆ คำกินน้ำก็ยันอิ่ม
แท่งหมูเขาเจ้าขาย500ได้บางคน
บักฮอนนี่บ่
อืม
ถ้าโดนก็นี่นะจะบ่มีหม่องกินเลยเนาะ
แม่น
นี่หยังกุ้งบ่
ล้างน้ำส้มโคเด้ออก อือหือ
กุ้งอันเนี้ย อีปูกันถ้าใส่ช่องฟรีซมันสิฝ่อเองอัตโนมัติ
แม่นมันฝ่อเอง
เขามีเวลาให้ 3 เดือน ถ้าเกินนั้นมันก็ฝ่อ
เขามากินที่บ่
แม่น อัตโนมัติ
แซ่บ
โดนๆ ได้กิน อื้อหือ แซ่บบ่
กรอบๆ ปะ
เมื่อก่อนยังไม่
กินยามใดก็บ่เบื่อ ย่านแข้วแตกคือ
บ่แตกดอก บ่แม่นแป้งไอ้ขะเนียนแป้งโกกิ ถ้าขะเนียนอะแตก
บ่
ขะเนียนมันจะแข็ง
อันนี้แป้งยังไง
โกกิ มันสิกรอบเบาอะนะ บ่หนัก อันนั้นมันสิกรอบแบบ
ตำบักหุ่งก็เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง
แซ่บ
กินบ่แซ่บ กินบ่อิ่มไปหาหมอเด้อ
อย่าหยำไว้ก่อน เคี้ยวแข้วแห้ง กระดูกมันไหม ย่านแข้วหัก
มันไม่กระดูกเอ็นมัน
โอ้ยพี่น้อง พอแล้ว อิ่มแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เผ็ดแฮง
ตำบักหุ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ